สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้ครูนัทกับครูเติ้ลนะคะพาเด็กๆมาเที่ยวนอกสถานที่ค่ะครูนัทคะวันนี้เราอยู่ที่ไหนคะครูนัท
ต้องบอกว่าเด็กๆหลายคนอาจจะเคยมาที่นี่นะคะ ที่นี่ก็คือสวนทวีชนค่ะเด็กๆ
ค่ะสวนทวีชนนะคะ
เด็กๆคะตลอดทั้งเดือนนี้นะคะ เราจะอยู่กับการทรงสร้างของพระเจ้าเพื่อที่ให้เด็กๆที่กำลังเรียนออนไลน์อยู่อะค่ะ ไม่เบื่อไม่จำเจ
ค่ะครูเติ้ลกับครูนัทนะคะได้พาเด็กๆมาเที่ยวชมการทรงสร้างของพระเจ้านอกสถานที่นะคะและเดี๋ยวเด็กๆลองรอดูนะคะว่าการทรงสร้างของพระเจ้านั้นมีอะไรบ้างค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะครูนัทพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ครูเติ้ลก็พร้อมมากค่ะแล้วก็บรรดาสัตว์ต่างๆก็พร้อมด้วย
เจนนี่ค่ะตอนนี้กำลังรอว่าเมื่อไหร่จะพาไปเที่ยวค่ะพี่นกคะพร้อมหรือยังคะ
ค่ะถ้า น่าจะพร้อมมากแล้วนะคะงั้นเราไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ไปค่ะ
พร้อมที่จะนมัสการหรือยัง ลุกขึ้นมาเต้นกันเถอะ
พระเจ้าสร้างครีบให้ฉลามเพื่อให้ว่ายน้ำได้ว่องไวทรงสร้างดวงตาให้เหยี่ยวมองเห็นได้ไกลไกลทรงสร้างกระทิงให้มีเขาเอาไว้เพื่อสู้ป้องกันภัยสร้างเธอกับฉันให้เราได้สรรเสริญพระองค์ พระเจ้าสร้างมือนี้ไว้ให้เราเพื่อทำสิ่งดีนับร้อยพันสร้างเราให้ร้องเพลงด้วยกัน พระเจ้าทรงสร้างเท้าให้วิ่งไปเพื่อเล่าข่าวดีให้โลกฟังสร้างเธอกับฉันเพื่อเราจะรักรักรัก พระเจ้าสร้างงวงให้กับช้างให้มันกินน้ำได้ง่ายๆสร้างปีกให้นกอินทรีบินข้ามทะเลใหญ่ทรงสร้างจิงโจ้มีกระเป๋าเพื่อพกลูกน้อยเดินทางไกลสร้างเธอกับฉันให้เราได้สรรเสริญพระองค์ พระเจ้าสร้างมือนี้ไว้ให้เราเพื่อทำสิ่งดีนับร้อยพันสร้างเราให้ร้องเพลงด้วยกัน พระเจ้าทรงสร้างเท้าให้วิ่งไปเพื่อเล่าข่าวดีให้โลกฟังสร้างเธอกับฉันเพื่อเราจะรักรักรัก พระเจ้าสร้างมือนี้ไว้ให้เราเพื่อทำสิ่งดีนับร้อยพันสร้างเราให้ร้องเพลงด้วยกัน พระเจ้าทรงสร้างเท้าให้วิ่งไปเพื่อเล่าข่าวดีให้โลกฟังสร้างเธอกับฉันเพื่อเราจะรักรักรัก พระเจ้าสร้างมือนี้ไว้ให้เราเพื่อทำสิ่งดีนับร้อยพันสร้างเราให้ร้องเพลงด้วยกัน พระเจ้าทรงสร้างเท้าให้วิ่งไปเพื่อเล่าข่าวดีให้โลกฟังสร้างเธอกับฉันเพื่อเราจะรักรักรัก
ในเวลาเริ่มแรก พระเจ้าได้สร้างโลก โดยการแค่พูดเท่านั้น พระเจ้าสร้างท้องฟ้า ดาวที่มีวงแหวนและกาแล็กซี่ที่มีดาวมากมาย พระองค์สร้างก้อนเมฆแผ่นดินและน้ำ และสร้างทะเลทรายและภูเขา ต้นไม้และป่าไม้ พระองค์แต่งเติมโลกด้วยดอกไม้ แมลง นก ปลา และสัตว์ชนิดต่างๆ โลกเป็นบ้านที่ดียอดเยี่ยม เต็มไปด้วยสัตว์ พระองค์พูดว่าทุกสิ่งนั้นดี แต่พระเจ้ายังสร้างไม่เสร็จ พระเจ้าพูดว่าเราจะสร้างมนุษย์ให้มีลักษณะเหมือนเรา เพื่อให้มนุษย์มีอำนาจเหนือ ปลาในทะเล และนกในอากาศ เหนือสัตว์ใช้งาน สัตว์ป่า และเหนือสัตว์ทุกชนิดบนพื้นดิน ในครั้งนี้พระองค์ไม่ได้พูดนะ พระองค์เอาดินมาปั้น แล้วก็หายใจเข้าไปในดินนั้นด้วยพระองค์เอง พระองค์ได้สร้างมนุษย์คนแรกคือ อาดัม พระเจ้าได้ให้อาดัมอยู่ในสวนเอเดน อาดัมแตกต่างจากสัตว์ทั้งหมดที่พระเจ้าสร้าง พระเจ้าได้ให้อาดัมดูแลทุกสิ่ง แต่อาดัมต้องมีเพื่อน พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าได้ทำให้อาดัมนอนหลับสนิท ขณะที่อาดัมนอนหลับ พระเจ้าได้สร้างผู้หญิงจากซี่โครงของอาดัม เธอมีชื่อว่าเอวา อาดัมและเอวามีอิสระที่จะอยู่ในสวนนี้อย่างมีความสุข พวกเขาสามารถพูดคุยกับพระเจ้าได้ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อมีอาดัมและเอวาดูแลสวนด้วยกันแล้ว พระเจ้าก็ไม่ได้พูดว่าดี แต่พูดว่าดีมาก เห็นไหมว่ามนุษย์คือคนโปรดของพระเจ้า จำได้ไหมว่าเราถูกสร้างให้เหมือนกับพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าสร้างให้มนุษย์เหมือนพระเจ้า พระองค์สร้างให้เขาเป็นผู้ชายและผู้หญิง เราไม่รู้ว่าการถูกสร้างให้เหมือนพระเจ้านั้นหมายถึงอะไร แต่ที่เรารู้คือพระองค์สร้างให้เราเหมือนพระองค์ ดังนั้นดวงตา ผิวหนัง ฟัน กระดูกของเราถูกสร้างโดยพระเจ้าอย่างดีเยี่ยม บุคลิกภาพ อารมณ์สนุก ประสาทสัมผัส งานอดิเรก ความสามารถ และทุกๆสิ่งของเราถูกสร้างเพื่อให้เราเหมือนพระองค์ แต่เรามีความสามารถที่สัตว์ไม่มี เราสามารถวาดรูป เขียนคำกลอน แก้ปัญหาคณิตศาสตร์ และอธิบายสิ่งที่เราคิดได้ และเราประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆได้ ไม่ว่าเราจะชอบวิ่ง สอน ก่อสร้าง หรือทำสิ่งอื่นๆ พระเจ้าก็เข้าใจเรา แน่นอน เราไม่ได้ทำดีเยี่ยมอยู่ตลอด แต่นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อพระเจ้าสร้างอาดัมและเอวา พระองค์สร้างให้พวกเขาเหมือนพระองค์ พระองค์สร้างพวกเขาและพวกเราให้เหมือนพระองค์
โอเคค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทรงสร้างของพระเจ้า พระเจ้าทรงสร้างสิ่งต่างๆ มากมายได้ด้วยคำตรัสหรือพระวาทะของพระเจ้านะคะ พระเจ้าทรงสร้างแต่ละอย่างเด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ แต่ละวันแต่ละอย่างเมื่อพระเจ้าทรงสร้างเสร็จ พระเจ้าบอกว่าสิ่งนั้นดีในทุกๆการทรงสร้างของพระเจ้านะคะ แล้วการทรงสร้างที่ดียอดเยี่ยมที่สุดของพระเจ้านั้นก็คือเรานะคะ ก็คือมนุษย์เมื่อพระเจ้าสร้างเรา พระเจ้าบอกว่าเราดียอดเยี่ยม พระเจ้าทรงสร้างเราด้วยความตั้งใจ พระเจ้าทรงใส่คุณค่าให้กับเรา ให้เราชื่นชมยินดีในการทรงสร้างของพระเจ้า แล้วก็ให้เราชื่นชมในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ให้เราขอบคุณพระเจ้า เมื่อเด็กๆมองดูท้องฟ้า มองดูต้นไม้ มองดูสัตว์ต่างๆ รอบตัว เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ และพระเจ้าของเราทรงเป็นผู้สร้างสรรพสิ่งสรรพสัตว์เหล่านี้ พระเจ้าทรงครอบครองและควบคุมทุกสิ่งอยู่ ขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกคนนะคะ ให้เด็กๆใช้ชีวิต แล้วก็ชื่นชมยินดีในการทรงสร้างของพระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกคนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะนี่หมาของมู่หลานเองค่ะ หมาตัวนี้ชื่อว่าจุฬาชื่อจริงชื่อว่าอูมิ หมาตัวนี้อายุ2 ขวบค่ะ แล้วก็หมาตัวนี้เป็นพันธุ์บีเกิลหรือไม่ก็บีเก้ ขวามือ ข้างหนึ่งข้างหนึ่ง มา โป้ง เก่งมากไฮไฟว์
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราได้ออกมานอกสถานที่กันเนาะ แล้วเด็กๆ เด็กๆได้เห็นไหมว่าครูเบบี้ได้เก็บใบไม้ กิ่งไม้ต่างๆมาเต็มเลย วันนี้กิจกรรมของเราก็จะใช้ใบไม้นี่แหละค่ะ มาทำกัน อุปกรณ์มีอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งก็คือ กระดาษสีขาวที่ครูเบบี้ส่งไปให้นะ 2 กาว อย่างที่3ก็คือ ใบไม้กิ่งไม้แห้ง จะเป็นสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีน้ำตาลได้หมดเลย อันไหนที่เด็กๆชอบก็หยิบกันมาเลยนะ เด็กๆสามารถที่จะใช้จินตนาการของตัวเองนะคะ เอาใบไม้แล้วก็กิ่งไม้มา จัดองค์ประกอบเพื่อจะเป็นสัตว์ต่างๆ ใครชอบตัวอะไรก็เอาใบไม้มาลองจัดวางแล้วก็เรียงดูตามที่เราชอบ จะเป็นหมี เป็นยีราฟ เป็นช้างอะไรก็ได้เลยนะ โอเคไหม แต่ถ้าใครอยากจะดู เป็นตัวอย่างของครูเบบี้ก็ได้นะคะ
ถ้าเด็กๆมีใบไม้ที่เขา เรียวยาวอยู่แล้วก็ไม่ต้องตัดนะคะ ก็คือใช้ได้เลย ของครูเบบี้ต้องตัดนิดนึง เพราะว่าใบไม้ของครูเบบี้มันจะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ดูออกไหมอ่ะ ดูออกไหมอ่ะว่าเป็นตัวอะไรอ่ะ ฮิฮิ สุดท้าย เจ้าตัวนี้เขาจะมีหาง เป็นตุ้ยตุยตุ้ยตุย ตรงนี้ ดีไหม เย้ตัวอะไรนะเด็กๆรู้ไหมเอ่ยตัวอะไร แล้วเราก็เอาปากกาใส่ตรงนี้นึง ก็ใส่ได้เอง โอเคไหม แล้วเราก็ตกแต่ง เด็กๆอาจจะใช้ดอกไม้หรือหญ้าที่เราไปเก็บมานะคะ ดูอย่างครูเบบี้ก็ไปเก็บหญ้าแห้ง เอามา ทากาว ไม่ต้องทาทุกส่วนก็ได้นะคะ เอาเฉพาะที่เราจะให้เขาติด อยู่กับกระดาษของเรานะ
นี่มันจะได้ฟูๆนิดนึง นี่ไงเสร็จแล้ว เป็นรูปสัตว์อะไรเอ่ย เด็กๆถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งถ่ายรูปกิจกรรมที่ตัวเองทำมาให้ครูเบบี้ดูด้วยนะ เอาล่ะ อาทิตย์หน้ามาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย
ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะครูเติ้ลกับครูนัทนะคะได้พาเด็กๆมาชมการทรงสร้างของพระเจ้านะคะครูนัทเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ต้องบอกว่าคุณนัทชื่นชมยินดีมากๆเลยค่ะที่คุณนัทได้มาเห็นการทรงสร้างของพระเจ้าค่ะสวยงามมากค่ะคุณเติ้ล
ค่ะการทรงสร้างของพระเจ้านะคะยิ่งใหญ่มากไม่ว่าจะเป็นต้นไม้สัตว์พันธุ์พืชต่างๆนะคะเด็กๆให้เราชื่นชมยินดีกับการทรงสร้างของพระเจ้าและสรรเสริญในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าด้วยกันนะคะแล้วก็กิจกรรมเป็นยังไงบ้างคะครูนัท
สนุกมากค่ะจริงๆแล้วนะคะครูนัทกับครูเติ้ลนะคะมีความหวังใจค่ะว่าเด็กๆจะสนุกกับบทเรียนที่เราเสนอไปให้เด็กๆนะคะ
ค่ะได้รับความรู้แล้วก็กิจกรรมของคุณครูเบบี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะอาทิตย์นี้สำหรับบทเรียนการทรงสร้างของพระเจ้าวันนี้นะคะครูตั้นกับครูนัทลาไปก่อนเด็กๆอย่าลืมติดตามอาทิตย์หน้าว่าจะเป็นบทเรียนอะไรค่ะ
และเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก
ค่ะโอเคค่ะงั้นวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พระเจ้าอวยพรค่ะบ๊ายบาย